สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skr Tv กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ก็เดิมเพิ่มเติมความน่ารักของคนดูนั่นเองนะครับผมเป็นไงบ้างสบายดีกันหรือเปล่านะครับวันนี้เป็นวันครบรอบ สิบ วันนะครับที่พี่ไม่ได้เล่นเกม Hotel Hideaway อีกแล้วนะครับผมก็ จะมารีวิวร้านค้านะครับที่มันเข้ามานะครับผมก็มีเวลาไม่เยอะแล้วนะครับผมอย่าลืมไปที่ร้านค้าของเราแล้วไปซื้อของกันได้เลยแต่ว่าตอนนี้มีแฮมเบอร์เกอร์นะครับที่เข้ามานะที่อยากได้มากเลยครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยว่าแฮมเบอร์เกอร์มันจะหน้าตาเป็นยังไงบ้างเหมือนแบบนี้หรือเปล่าไม่บอกนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเองนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีของเข้ามาอีกมากมายทีเดียวเชียวนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างแต่ขอสุ่มก่อนแล้วกันนะผมไม่รอใครก็สุ่มไปเลยก็ไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจคงไม่ได้นะครับผมเพราะว่าพี่ก็คือราชาเกลือนั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็ใครที่ยังไม่ทานข้าวอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับผมก็ก็แบบว่าคิดถึงทุกคนนะครับผมว่าทุกคนจะคิดถึงพี่เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเอ่อร้านค้าของเรากันเลยดีกว่านะเพราะว่าพี่เสียเวลากับการที่ไปสุ่มอ่าหมุนไม่ใช่หมุนนี่ไปสุ่ม rune block นะครับจนไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็หายไปหลายวันมากเลยกับกิจกรรมกลุ่มอะไรนี้ก็ไม่ได้ทำเลยนะครับเดี๋ยวพี่ย่อจะไปเล่นเกม อาร์ วี แล้วล่ะ <laughs> ก็ JAMVAN นะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะผมก็ เออบอยผมใส่ลุงแล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายนะเป็นของของปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมแล้วก็ สองพันสิบเก้า นะครับผมแล้วก็เออของที่มันแบบเออยังไงว่าที่มันแข่งขันอะไรเงี้ยก็มาขายกันเพียบเลยนะครับผมที่แข่งขันว่าใครเออแจกคุกกี้ได้เยอะที่สุดก็จะได้เออของนี้ไปนะครับแต่ว่ามันเอามาขายแล้วทุกคนก็เสียใจด้วยนะครับแล้วก็ชุดผมแล้วก็ชุดไพรพาเลทนะครับผมแล้วก็ชุดแจ็คนักกินแล้วก็ชุดเอออะไรศักดิ์สิทธิ์นะครับชุดชุดกวางด้วยนะครับผมอะไรที่เออมันเคยเอามาขายแล้วมันก็จะเอามาขายอีกนั่นเองนะผมไม่ได้เป็นของแรนะครับผมยกเว้นเอ่อรองเท้านะครับผมโอเคก็นี่ครับเบอร์เกอร์ที่พี่อยากได้มากเลยนะชุดเบอร์เกอร์นี่นะครับผมก็จัดไปนะอย่าลืมไปซื้อกันเลยนะครับผมชุดเบอร์เกอร์เนี่ยก็เออกางเกงอ๋อมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนชุดแป๊บนึงอ๋อก็ยังมองไม่เห็นใช่ปะเดี๋ยวพี่จะใส่เออเสื้อตัวอื่นกันแล้วกันนี่โอเคร้อยยี่สิบห้าเพชรใช่ปะ นี่ก็ใส่กางเกงนี้กางเกงนี้มันก็ไม่มีกางเกงอะไรสวยนะแล้วก็ถุงเท้าแล้วก็รองเท้านี่ก็เป็นของเดิมทั้งหมดเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็มีนี่นะครับมีแว่นตาแล้วก็ปีกใหม่นะครับผมก็สวยงามพระรามแปดมากใครที่ชอบความอลังการงานสร้างแนะนำ สามพัน เพชรนะครับไปซื้อกันได้เลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็นี่ สองพันสามร้อย นะครับไม่ซื้อไม่แนะนำให้ซื้อกันแล้วกันนะครับแล้วก็ นี่นะครับผมเป็นแสงที่ออกมาจากหัวของเรานั่นเองนะครับแล้วก็เออมีแมลงวันตอมตามตัวนะครับแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งเป็นฟุ้งฟริ้งนะครับผมก็ฟุ้งฟริ้งสวยสุดแล้วพี่ว่านะครับแล้วก็เป็นเหงื่อแตกนะครับที่ใบหน้าของเราโอเคครับผมก็มีดวงตาเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถที่ไปซื้อไปจัดการกันได้เลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ว่าไม่แนะนำให้ซื้อนะเพราะพี่ไม่ชอบนั่นเองนะแล้วก็ปากนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรสวยเลยแล้วก็เออใบหน้านะครับผมก็มีแต่อะไรเดิมๆนะครับผมแต่อย่างน้อยมันก็เป็นเหรียญทั้งหมดนะทุกคนสามารถซื้อได้นะแล้วก็เป็นเออสีนะครับผมพี่ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับมันเหมือนเอเลี่ยนจนเกินไปแล้วก็มีอ่าเฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยๆแล้วก็ผนังแล้วก็อ่าสีผมนะครับแล้วก็เป็นดวงตานะครับผมแล้วก็เออเออโปรไฟล์นะครับก็ไม่อยากจะซื้อกันนะครับโอเค ก็ ขอเปลี่ยนสีนี้นิดหน่อยนะครับเบอร์เกอร์ของเรานะครับให้มันเป็นสีส้มๆสักหน่อยนะก็แล้วกันนะครับผมเป็นสีหนึ่งดาวนะครับผมแนะนำนะครับผมสีหนึ่งดาวมีทุกอย่างจริงครับผมเป็นเบอร์เกอร์ที่ทุกคนอยากกินแล้วนะครับผมตอนนี้พี่ก็จ้าจะอร่อยกว่าเบอร์เกอร์กันแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับจุ๊บปะจุ๊บปะจุ๊บด้วยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พี่ด้วยกันแล้วกันนะคิดถึงทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะคิดถึงพี่เหมือนกันโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับผม see you again แล้วเจอกันปูนปูนจิกจักจิกจักนะครับผมโอเคเอ้ยไปแล้วเด้อนะครับผมอย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะขอรับรักทุกคนนะขอรับ